เสร็จสิ้นปุ่มเครื่องมือเอฟเฟกต์ปุ่ม
นี่ครับเป็นช่วง
ใหม่ เชิญผู้คนให้ปรากฏตัวในวิดีโอ
การฉลองวันเกิดของพ่อลาภนะครับ แค่นี้ก็มีความสุขได้นะ
ใส่ง่าย
ขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิลแจ็คมิกซ์โนริสาหร่ายสาหร่าย
นี่อัน
ใครก็พลาดไม่ได้
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
มิกซ์มันเกินห้ามใจแจ็คมิกซ์โนริสาหร่าย ไมโลมีมอลต์นมและโกโก้ที่ให้โปรตีน 5,000 มิลลิกรัมและแคลเซียมสูง
ขอแม่ขอกลับเพิ่ม
กับข้าวบ้านๆข้าวต้มกุ้ย
ไมโล
ครับ
ออกไปกินอะไร
ยำไข่เยี่ยวม้า
ก็เจอเรื่องเสียวฟันมาตลอด พอมาเจอกับเซนโซไดน์ดีฟคลีน
ผักกุยช่ายขาว
ลมหายใจ
ผักกุ้ยช่ายขาวกับเต้าหู้อ่อน
happy มาก
ปลาร้าทอด
มีด้วยเหรอ หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
แค่นี้ก็อร่อยสุดยอดแล้ว มากินด้วยกันนะครับ
ได้ครับมากินด้วยกันนะครับ
พอแล้วลูก
แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
เสร็จสิ้นปุ่ม